เดี๋ยววันนี้จะทำคลิปตามใจแฟน1วัน
เฮ้ยดีมากตามใจเขาหรือตามใจเรา
อ๋อ
ว่าหมายเราคือแต่งงาน
เฮ้ย มีชุดมาให้เลือกบิกินี่
โอ้
สวัสดีค่ะแล้วตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องคิมไลท์วันนี้นะคะถึงคลิปที่ทุกคนขอมาเยอะมากๆๆๆๆแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนรอคอยนั่นก็คือคลิปตามใจแฟนนั่นเองค่ะโดยวันนี้นะคะคิมจะมาตามใจแฟน1วันเต็มไปนั่งคิดนอนคิดมาแล้วนะว่ายูชอบทำอะไรบ้างนะคะสิ่งที่ยูชอบคือทำงานบ้านหรือว่าต้องทำวะแต่ไม่ได้ชอบยังไง <laughs> ไม่รู้วันนี้ก็กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์สักหน่อยคือตอนนี้ยูยังไม่ตื่นใช่ไหมจะเข้าไปในบ้านนะคะแล้วเราก็จะทำความสะอาดทุกอย่างให้เลยป้าทุกคน ถึงแล้วค่ะนี่ก็คือบ้านเก่าหลังเดิมเลยนะคะเดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปในนี้กัน
พี่จะเข้าไปยังไงครับเนี่ย
ก็เดินเข้าไป <laughs> เฮ้ยพี่มีกุญแจนี่ เมื่อวานขอแม่อยู่ไว้แล้วว่าจะแบบแอบมาทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ในบ้านนี่คุณแม่ก็ให้กุญแจมานะคะ นี่ เข้ามาเลยเข้ามาเลย มาเริ่มจากนั่งก่อนเหนื่อย เหนื่อยจังเลย
เหนื่อยแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวไปดูแต่ละที่ก่อนมีอะไรให้เราทำบ้างดีกว่าเริ่มจากตรงนี้ ฟิว เนียนกริบ สะอาดมากอ่ะนี่ตู้สุดที่รักของเขาสะอาดเอี่ยมเลยอ่ะเช็ดอะไรอีกอ่ะห้องน้ำ โอ้โห ทุกคนดูพื้นสะอาดมาก
ว้าว
เหมือนวันนี้นะคะ mission จะ fail เพราะว่าไม่มีอะไรให้เราทำเลยแม้แต่นิดเดียว สัตว์ก็เสียงใครเอาโยเกิร์ตทำไร
กำลังจะเอาผ้าไปซักค่ะ
ไปด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่ช่วย <laughs> โอ้โห มาไปทางไหนเย่มา ใส่ผ้าเข้าไป ฟึบ โอเค เสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
ก็เดี๋ยวใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มตรงนี้
นี่พี่เตรียมมา นี่ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้น Happiness Peach Blossom นั่นเองนี่คือจะบอกว่าอันนี้มันหอมมากเพราะกลิ่นตัวนี้นะคะเขาจะมีความหอมสดชื่นมากใช้แล้วรู้สึกสดใสทั้งวันเลยแล้วก็มีความพีชญี่ปุ่นวานิลาผสมกับดอกไม้นี่อะลองดมหอมปะ
ว้าว
หอมมาก
เนาะกลิ่นลงตัวมากนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วกลิ่นไม่ติดกับน้ำหอมด้วยหอมติดผ้าดีมากมา ใส่ตรงนี้ใส่เยอะไหมอะ
ไม่รู้อ่ะหนูถือลงมารอมาซัก
<laughs> ตายแล้ว อันนี้เท่านี้เท่านี้
ได้ โอเคได้
ว้าว
หอมหอม ปะเราไปทำอะไรกันอีก
หนูก็จะเก็บพวกนี้เลยจานรองหรือว่าของที่อยู่บนโต๊ะที่มัน
อ๋อ
เกะกะ
นี่หรอ อุ้ยมีของกินด้วย โอ้
เดี๋ยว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 
ฮะสวัสดีค่ะ
คุณทำอะไรบ้านผมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ฮะคุณด้วยทำอะไรบ้านผมเนี่ย
ไม่
อ๋อคุณเป็นน้องผม
ไม่คือ
เอาแล้วคุณนะ
ฮะ
อ๋อคุณเป็นแฟนผม
มาพอดีเลยนี่โยเกิร์ตทำอาหารเผื่อแล้วเนี่ยอ่ะลองเปิดชิมโยเกิร์ตอุตส่าห์ทำ
จริงเหรอ
โยเกิร์ตอุตส่าห์ทำให้นะตื่นมาทำแต่เช้า อร่อยไหม
โหอร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อยเหมือนไม่ได้ทำเอง
เดี๋ยววันนี้จะทำคลิปตามใจแฟน1 วัน
เฮ้ยดีมากแต่ตอนนี้ร้อนมากแล้วไปนั่งตรงนู้นดีกว่าไปกลางบ้านเปิดแอร์แล้วไป
จริง ฮะตั้งนะ โอเคอ่ะนั่งตรงนี้เย็นจริง
สบายมากครับ
เอาวันนี้อยู่บ้านกัน2 คนเหรอ
อ๋อแม่อยู่ข้างบนครับผม
อ๋อ
แม่กำลังรอไปส่งน้องอยู่
ปกติน้องโยเกิร์ตจะแบบว่าซ้อมเต้นใช่ไหม
ใช่
เอ้ยรอติดตามผลงาน
คือเขาเป็นนักเต้นนะแล้วเขาเล่น TikTok ด้วย
เดี๋ยวหนูไปเตรียมตัวก่อน
โอเคได้ขอบคุณนะคะ
โอเค เตรียมโอเคครับแล้วมันก็ถึงคิวเราแล้วเดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปเดี๋ยวก็รู้มาแล้ว นี่ครับ
นี่ไปเตรียมจริงเหรอไปสนานเลยคืออะไร
เตรียมจริง จริง มันคือการจับฉลากว่าตามใจเขาหรือตามใจเรา
อ๋อ
ก็คืออย่างแรกนะครับผมของการตามใจเขาตามใจเราเนี่ย
อืม อ่า
ก็ต้องเป็นสถานที่ก่อน
อ่า
ที่เราต้องไป
โอเค
ใช่ไหม
อ่ะคุณเลือกอะไร
ผมเลือกป่าครับไปผจญภัย
เหรอ
คุณนะ
ทะเลได้ไหม ก็ต้องมี
ได้ เอาเลยวะ
<laughs> เอาเลย
เริ่มเลยครับจับเลย แหว
ตาม
ตาม
ใจ
ใจ
เขา
เฮ้ย
ไปทะเลไปทะเลไปทะเล
เราจะได้ไปดูปลา
ไปตรงชายหาดไม่ได้หรอไม่ต้องลง
ได้ผมจะเล่น งั้นเป็นทะเลที่ไหนดี
เอาใกล้ๆนี่แหละ
ใกล้ๆนี่เหรอ
เดี๋ยวดึก บางแสน
บางแสน
คิดเหมือนกัน
โอเค บางแสนครับผมไปเดี๋ยวเจอกัน
มา เย้ ทุกคนถึงแล้ว
เย้ อันนี้คือเรามาทะเลเราทำอะไรครับ
อ่ะคุณกินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยครับ
ไปหาอะไรกินไหม
ไป
บอกปกติคือมาทะเลต้องมากินอะไรริมหาดนั่งริมหาดอะไรอย่างเงี้ยชิวๆดูตอนนี้
ใช่ใช่ ต่อไปไม่ต้องจับฉลากแล้วนะไปร้านทำผมต่อ
เดินหาที่นั่งดีกว่า
ไป
เนาะ
ตอนนี้เรายังไม่เจอร้านอาหารเลย
จริง เอ๊ะวันนี้เขาไม่มาตั้งอะไรอย่างงี้กันเหรอ
จริง
นี่ดิฉันเห็นร้านส้มตำอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยแต่ผมอยากกินอาหารทะเลสดๆอ่ะ
อ้าวอย่างงี้มันต้อง
ในเมื่อความเห็นไม่ตรงกัน
<laughs> เราตามใจใครดี
การจับฉลากจึงบังเกิดผมเอง
ไอ้คุณจับ
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
ตามใจ
ตามใจเขา เราได้แซ่บอาหารทะเลแล้ว
อาหารทะเล ไปหาเลย
ไป
ไปไหน
นั่นไงอาหารทะเล
โอ๊ยนั่นสดเกิน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะ
เรียบร้อย
นี่เราไปเดินหาซื้อมาได้อาหารทะเลต่างๆ
เฮ้ยว้าว
โอ้ นี่
โอ้
กุ้ง
หมึกกุ้ง
โอ้ เอางี้เดี๋ยวดิฉันป้อนคุณเอาวะ
ได้
จริงอะ
จริงครับโอ้โห
ยูชอบกินปลาหมึก อร่อยไหม
อื้อหือ
เมื่อกี้ลมมันแรงมันก็เลยแบบ
อืมนุ่มมาก
อ่ะลองกินปลาแป้งของคุณก่อน
อืม
วันนี้ดิฉันน่ารักไหม
น่ารักมากครับ
นี่ป้อนป้อนป้อน
ทุกวันนะครับ ครับผมป้อนอีกแล้วเหรอ
มานี่
อือหือ
เดี๋ยวจะป้อนให้อิ่มเลยอยากกินอะไรบอกข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัด
อืม
อ่ะ อร่อยไหม
อืมจริงเหรอ
เมื่อกี้ดิฉันน่ารักปะ
น่ารักครับ
มีชุดมาให้เลือกเอาชุดแรกก่อนเอาหอมไหม
หอมครับหอมหอมหอมโรคจิตแล้วโรคจิตแล้วกู
มึงต้องมีสติดิ
นี่ชุดเดินทะเลไง
อ๋อโอเค
เห็นว่าพอจับได้มาทะเลก็เตรียมชุดมาเลย
โอ้
แล้วก็อีกชุดหนึ่ง
ครับ
บิกินี่
ใส่ตัวนี้ดีกว่าเนี่ยแจ็คเก็ตเนี่ยเดี๋ยวเขาถอดให้
อ่ะให้ถือ ยังนี่แล้วก็มีนี่ด้วยเห็นไหม
โอ้
นะเลือกไม่ต้องจับต้องจับอยู่ดีใช่ไหมจับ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 เลยจับเลยจับเลยอ่ะ
จับเลยครับ
คือถ้าจะ ทำอะไร ทำอะไร
นี่ไงสองตัวนี้อ่ะเราจะจับฉลากสองตัวนี้
ไม่ใช่ คิมจะได้ใส่เป็นบิกินี่สวยๆ
ไอดินเอาตามใจเราจามใจเธอออกให้หมดเลย
หรือเปล่า
เยี่ยมเฮ้ยมึง
เดี๋ยวทำไมเหลือเดียว ทำไม
ดูก่อนไอดีนมันเหลี่ยมกูปะเนี่ยไอดีน ไอลี่เอามันลงน้ำเลย เนี่ยฝังมันในทรายแหละ
โอ้โหเดี๋ยวแบ็คแม่งไอ้สัตว์
มาดูกันว่าจะได้ชุดอะไร
ตามใจเถอะตามใจเถอะอุ๊ยฉันอุตส่าห์น่ารักป้อนคุณทุกอย่างเลยนะมานี่ อร่อยไหมดู
อันนี้ดีตามใจเขา อันนี้ครับตามใจเขา ผมไม่ใส่
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะให้คุณกินข้าว
โอเค เยี่ยม
โอเคเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดี
โอ้ ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเราไปกินกันต่อก่อนแล้วพอกินเสร็จแล้วเราไปเดินเล่นไหม
เยี่ยม ครับผม ได้มากินข้าวกัน
เริ่มจากไหนก่อน
นี่เลยครับ
คือจะบอกว่าเราสองคนอ่ะชอบทะเลเหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมอย่างไปญี่ปุ่นล่ะเราก็ไปทะเล
ใช่ใช่ <laughs> เฮ้ย
แต่ว่าครั้งนี้เพิ่มเติมคืออากาศเมืองไทยทุกคนแล้วช่วงนี้คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันร้อนมาก
ครับผมแล้วเป็นไงคุณชอบไหมบรรยากาศทะเลตอนกลางวัน
เหมือนมา ชอบ แต่ว่าเรามาผิดช่วง อ่ะคุณมาที่นี่อยากไปไหนบ้าง
ผมเหรอ
ใช่
จริงๆเนี่ยเราเพิ่งกลับมาจากเกาหลี
ใช่
แล้วผมก็แอบนึกถึงญี่ปุ่น
จริงเหรอ
แล้วก็ได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีญี่ปุ่นด้วย
ฮะ
ซึ่งบอกเลยว่าก็อยากไปดูนะ
ไป
ไปไหม
เห็นด้วยอันนี้เราต้องจับไหมว่าจะไปอะไรอย่างเงี้ย
ลองไหม ไม่ต้องจับก็ได้ครับผมเพราะไม่ว่าจะตามใจเขาหรือตามใจเธอไงเราก็มีเป้าหมายเดียวกันครับ
อ่ะจริงเพราะอยากไปเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับผมเป้าหมายเราคือแต่งงาน
อ่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไปญี่ปุ่นครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
นี่ทุกคนเรามาถึงกันแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ลมแรงมาก
ลมแรงมากครับแล้วก็ถึงแล้วเรียบร้อย
นี่ เขาเก็บรายละเอียดได้ดีนะ
จริง
เหมือนเนาะ
นี่
ไง
ว้าว
ว้าว
<laughs> โอ้โห
มีรถด้วย
คือบอกเลยว่าเขาคงตีมความเป็นญี่ปุ่นได้ดีจัดไปเราขึ้นคันนี้แหละเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
<laughs>
<laughs> ในนี้มีหลายร้านเลยเนาะ
สวยมาก
โชคดีที่เรามามีคาเฟ่มีร้านอาหารเยอะแยะไปหมด
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราเดินดูว่ามีอะไรบ้าง
ได้เราสำรวจเมืองก่อน
โอเคไหม ใช่แต่ว่ายังอิ่มอยู่เลยเพราะว่าเราเพิ่งกินอาหารทะเลมา
จริงแต่ผมเริ่มหิวแล้ว
จริงอ่ะ
<laughs>
หิวของหวานหรือเปล่า
หิวของหวานครับ
นี่ เป็นมะยงชิดแล้วคุณอยากกินอะไร
ผมอยากกินเนี่ยร้านเนี้ย ร้อนนะอยากกินแบบน้ำหวานนะฮะผม
อ่ะไปให้ดูก่อน
ไปนี่น้ำทั้งหลายเลย
โอ
แต่อันเนี้ยผ้มอยากกินอันนี้ด้วยเหมือนกันตอนนี้รู้สึกว่าอยากกินไปหมดซะทุกอย่างเลยนะครับผมในเมื่อความเห็นไม่ตรงกัน
เราก็มีการจับรอบนี้คุณจะจับเองหรือให้ฉันจับ
ให้คุณจับเลย
จริงเหรออีกแล้วเหรอ
ใช่ ไหนดูซิ ตามใจเขา
ตามใจเขา เย้
<laughs> ไปครับ อยาก
มะยงชิดอันนั้นยังมีไหมอ่ะอุ้ยมีนี่ไง
เฮ้ยกำลังทำเลย
กำลังทำเลยขออนุญาตถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ไหมอ่ะ เอาหนึ่งเอาปะ เอากินด้วยกัน
ได้ ได้แล้ว
งั้นเราก็ออกไปเลยไม่ต้องจ่ายเงินยอก
เฮ้ย
<laughs> น้องหน้าเจือนแล้วเท่าไหร่คะ
ผมอยากกินทาร์ตไข่หนึ่งอันได้ปะคุณ
อ่ะให้อันหนึ่ง
ผมเอาทาร์ตไข่อันหนึ่งอันเล็กเราได้ทาร์ตไข่มาแล้วโอ้น่ากินจัด
<laughs> ชิมตรงนี้เลยได้ไหม
ได้
มาชิมกัน
เป็นไง
สดชื่นมาก
จริงเหรอขอด้วยดิ
ระหว่างที่พวกเราถ่ายคลิปกันนะคะ นี่ ดูแก๊งนั้นนี
ถ่าย่รูปกันแล้ว
ถ่ายรูปเท่ๆกันอย่า ลืมไปติดตามน้องๆกันด้วย
ขอบคุณครับ โอ้ครับ <laughs> ดู
เฮ้ย อะไรเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย เรามาเข้ามาตอนไหนเนี่ย
ตอนคุณเล่นโทรศัพท์อยู่
อีกอย่างหนึ่งคือยูชอบเล่นคีบตุ๊กตามาก
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้ฉันจะตามใจคุณ
โอเค ไม่ต้องจับเลยเหรอ
โอเคปะ ไม่หลับเลยให้เลย
โอเค ให้กี่บาท
อยากได้เท่าไหร่
40ก็พอครับ
อ่ะได้ ตู้มันไม่รับเงิน เมื่อกี้คุณขอ40ใช่ไหมฉันให้100เรียกใหม่ว่าต้องเรียกว่าอะไรอะไร
ใช่ เจ๊คิมคนสวยครับ
โอเค อ่ะดิฉันเล่นให้อันหนึ่งเอาปะ
เอาดิ
มาดูกันว่าครีมจะใช้กี่เหรียญนะคะแล้วดิฉันจะเอามาให้คุณได้ไหม
ครับ ได้
นี่มันถึงขั้นนอน
เฮ้ย
ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเอาใหม่
ตามผมแล้ว
มันมีคนเคยได้ด้วยเหรอคะ เริ่มผ่านแล้ว
ไม่เป็นไร
แลกไหม
แลกอีกเหรอ
เอาอีก
อ๋อ อันนี้300 บาทคือถ้าสมมุติว่าเราหยอดได้ครบ
มา ได้แน่นอนเราจะทำให้ยูให้ได้เอาดีนลองเอาดีนไป เฮ้ย
เฮ้ย
เกือบใครอีกอาลี่มาลอง โอ้ยมาทัก
เฮ้ย
โอ้ยคุณลองสิ
ได้เล่นแล้ว ดูมันยิ้มให้เราแล้ว จับฉันสิ จับฉันสิ เฮ้ย เราจะได้แล้ว
อ๋อ
เอานี้ครับ
เฮ้ยเราครบได้300
เก่งมาก พลังเงิน
กูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่
<laughs> เอาไปให้น้องฮะ ไม่จริงๆผมจะเอาให้คุณนั่นแหละ ผมชอบจับตุ๊กตาให้พี่ครีม ตอนที่คุยกันอ่ะ ผมก็จะถ่ายให้เขาดูว่าเห็นตัวเนี้ยแล้วผมก็จับได้
จับได้
ผมก็มาให้เขา
สรุปคุณจับหรือคุณซื้อ
จั
อ๋อ
บเงินให้แม่ค้า
จริงๆตรงเนี้ยใครที่ชอบแบบญี่ปุ่นนะเนาะมาตรงนี้ก็หายคิดถึงได้นะ
ใช่
มันดูน่ารักถ่ายรูปแบบตะมุตะมิไปหมด หล่อมาก
แดดหรือจะสู้ความแรงของพี่
โอเคทุกคนมาถึงตอนต่อไปของเราเรากำลังคุยกันว่าจะไปไหนดี
จริงครับ
อ่ะคุณอยากไปไหน
ผมอยากไปคาเฟ่ที่หนึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย
อ่ะ จริงเหรอฉันอยากไปร้านนวด
ฮะ มาทะเลเพื่อไปร้านนวด
ไม่ลงตัวจับฉลากอ่ะดูสิ
วันนี้เลย แวบตามใจเขา
ประเด็นคือคุณกินทั้งอาหารทะเลทาร์ตไข่ขนมนั่นอีกคุณยังจะไปกินเบอร์เกอร์อีกเหรอโอเค
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
มาทุกคนไปกินเบอร์เกอร์กัน
ครับผม ไป
โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงสถานที่แล้วแต่ปรากฏว่า
ครับผม มันปิดโอเคครับในเมื่อที่นี่มันปิดผมก็ยังมีอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นฟาร์มเลยมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างมากเคยเห็นนะแต่ผมไม่เคยไปแต่เห็นคนว่าดีมาก
ไป
ไม่ต้องจับเนาะ
ตามใจคุณเลย
โอเคตามใจอะไรนะ
โอเค ตามใจแฟน
หนึ่งคือฉันจะไม่รักใครและสองจะมีแค่เธอเท่านั้นสามคือฉันจะไม่เจ้าชู้จะมีแค่ only you เธอรู้
อะไรนะอะไรนะ
ขึ้นรถขึ้นรถ
เอา ไปครับ
จะเอ๋ เรามาถึงแล้วไหนคุณอยากมาที่นี่ทำอะไร
ผมบอกเลยว่าคาเฟ่ที่เนี่ยครบครันมาก
หรอ
ในเรื่องของกิน
ว่าแล้ว
เพราะว่าผมเห็นว่าในคลิปของที่เนี่ยนะครับผมก็เป็นเด็กมาทำโดนัท
เฮ้ยเด็กเยอะมากสวัสดีค่ะ
ทำนู่นทำ
โอเคค่ะ
โอ้
คือทุกคนที่นี่เนี่ยมันมีกิจกรรมเยอะมาก
ครับผม
เราเลือกมาคนละอย่างไหม
ได้
โอเค
พูดพร้อมกัน
อาจจะใจตรงกันก็ได้หนึ่งสองสามระบายสีเอ้า
เราจะช็อตลืม มาเราพูดพร้อมกันดีกว่า
โอเค
อาจจะใจตรงกันก็ได้
อาจจะใจตรงกันก็ได้
3 2 1 สายไหม
ระบายสี
สีเอ้ย
งั้นตานี้ดิฉันจับนะ
โอเค
จะเป็นคุณหรือฉันตามใจเธออยู่ได้ทำสายไห
เฮ้ย เย้ เดี๋ยวผมจะทำมันใหญ่เท่าเนี้ยใหญ่กว่าที่นี่อีก
ม ไหนทำตรงไหนไป เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ผมได้หมวกแล้ว
ขอชิมก่อน
ได้ลองดู
อร่อยของทีมใหญ่กว่าแล้ว
วางเกม
10 minutes later.
ยูโหดอ่ะคุณ
น้ำตาลมันละลายดูแย่แล้ว
ถ้าชนะเขาได้อะไร
มีของรางวัลให้
โอ้ยแต่ทำง่ายมากเลยนะสายไหมน้องๆคนไหนที่อยากลองทำนะคะง่ายมากแต่ว่าต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองเนาะ
ทำง่ายนะ
โอ้ไวมาก สวยเลิศดู
เราเอามาชนกันไหม
เอ๊ะ
เฮ้ย
<laughs> ไหนของรางวัลผู้ชนะ
อ่ะดอกกุหลาบ
ไปเอามาจากไหน
ไม่บอก
โอ้ขอบคุณค่ะจีบได้อ่ะจีบได้นะคะ
อ่านด้วย
เฮ้ยเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนฉากในนั่นเลยอะ
เฮ้ยครับบี้
ใช่ ดิสนีย์ลาลา โพโพ คุณนั่งเร็วเดี๋ยวฉันเขียนให้
มีสองอันจะพังไหม
จุกแดงมาหนึ่งสองสามไป
มันคุมไม่ได้ เฮ้ยโอ้ยลงไม่ได้ขาติด
เหมือนวันนี้เรามาเที่ยวกันทั้งวันเลยเอางี้ละกันเดี๋ยวเรามาจับสลากครั้งสุดท้าย
ครับผม
ถ้าสมมติว่าใครได้ก็คือสามารถพูดสิ่งที่ตัวเองอยากให้อีกคนทำได้
ได้
โอเคมา
โอเคครับมาใครจะได้
ตามใจเขา
เย
เย้
้ เย่ทำไมเนี่ยเย่ทำไมเนี่ย คุณอยากให้ผมทำอะไรครับ
ดิฉัน อยากให้คุณเต้นกับดิฉันเพลงหนึ่ง
ได้ลองจับดิ
เก่งว่ะอะ ตามใจเธอสุดท้ายก็ได้ของเขาอยู่ดี
จะบอกว่าอันนี้ก็คือการออกกำลังกายยามเย็นนะครับผมเรากินมาทั้งวันแล้ว
ใช่ ก็อย่างเงี้ยหนึ่งสอง
อะไรวะ โอ้ย โดนจนได้กู
อุ้ยเมื่อกี้เหรอโดนเหรอ
ผมว่าไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไร โอ้ยเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยเหมือนกัน
นั่งก่อนดีกว่า
โอเค
โอ้ยเธอเหงื่อออกบ้างปะเนี่ย
ก็ออก
เหงื่อออกอะไรทำไมตัวยังหอมอยู่เลย
โอ้ยเพราะว่าเขาใช้ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้น Happiness Peach Blossom ไง
อ๋อ
เห็นปะ หอมมาก
เอาเมื่อเช้าคุณก็มาซักผ้านี่ตะกร้าผ้าแบบว่ากลางบ้านที่วางเตรียมซักหาย <laughs> ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่เครื่องแต่ว่าพูดถึงอันนี้ตัวเดียวอยู่เลยนะ
ปกติเป็นหน้าที่คุณ ใช่
ทั้งวันเลยนะ
เขาจะมีเฟสแคปซูลเป็นแคปซูลน้ำหอมนะคะที่เวลาที่เราขยับตัวเนี่ยเขาก็จะแตกตัวให้ความหอมออกมาดูดิเมื่อกี้เราเต้นขนาดนี้นะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปทั่วเลยเหงื่อออกด้วยผ้ายังหอมเช้าถึงเย็นเลย
จริงครับ ทั่ว ครับผม
และเขาก็ยังมี FX Tech ช่วยกลบกลิ่นเหงื่อแล้วก็กลิ่นอับของผ้าอีกด้วยครีมอยากให้ทุกคนลองใช้นะคะไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้น Happiness Peach Blossom ซึ่งเขาจะมี 2 ขนาดให้เลือก 450 มิลลิลิตรค่ะราคา 65 บาท แล้วก็มีโปรโมชั่น 1 แถม 1 อยู่ด้วย อีกขนาดเนี่ย 1,150 มิลลิลิตรจะมาแพ็คคู่ค่ะ ราคา 165 บาท มีโปรโมชั่น 1 แถม 1 อยู่ด้วยค่ะ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น CJ Lotus Big C Top The Mall แล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะช็อปออนไลน์ก็ได้ ที่เซเว่นออนไลน์ Shopee Lazada แล้วก็ Konvy ค่ะ
เดี๋ยวเราคงต้องไปหาซื้อกันแล้วแหละพาผมไปซื้อด้วยนะ
ได้ ได้
เนี่ยตอนนี้เลอะแล้วเนี่ยเห็นไหมของผมเนี่ย
โอเคเป็นไงวันนี้สนุกไหม
บอกเลยว่าเป็นการตามใจแฟนที่สนุกมาก <laughs> แล้วก็แบบว่า activity มากผมว่าไม่ค่อยแบบว่าได้ออกมาทะเลกลางวันก็ได้ทำไม่เคยทำไฟใหม่ก็ทำเป็นการเหมือนเปิดโลกอีกแบบหนึ่งเลย
หรือว่าน้องๆหนูๆคนไหนอยากให้พี่ครีมพี่ยูไปทำอะไรก็บอกกันได้เลยนะเพราะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว <laughs> พวกพี่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว
บุกบ้านคุณบ้างไหมมีบุกบ้านยูอะ
เฮ้ย
บุกไป 2-3 บ้านแล้ว บุกทุกบ้านนี่ล่าสุดนี้หมาบอกว่าจะไปบุกบ้านเช่านี่เคยเช่าตอนเด็กไหม
อ๋อตอนนี้มี3 EP แล้ว
ครับผม
อาจจะมี EP 4
EP 4อันนี้ลงใต้เลยนะ EP 4อะเหลืออีกหลังนึง
เฮ้ยก็มีไงมีเบตง
อยู่ยะลา
ข้ามไปก็เป็นมาเลเซียปะ
ใช่
บ้านดิฉันอยู่มุกดาหารข้ามไปเป็นลาวอ่ะไปยิงฉุบว่าใครจะได้ไปไหน
ไม่ เอางี้ดีกว่าคอมเมนต์
แต่ว่าถ้าสมมติพิมพ์บอกในคอมเมนต์นี้นับไม่ไหว ต้องขึ้นแฮชแท็กด้วยว่าบุกบ้านพี่ยูหรือว่าแฮชแท็กบุกบ้านพี่ครีม
บุกบ้านยูหรือบุกบ้านครีมโอเค
โอเค เห็นไหมเดี๋ยวให้น้องดีนไปนับเดียว
ผม ได้ครับดิวครับไอดีนปาดเหงื่อ
แต่ว่าเรามีเงื่อนไขที่ต้องเกิน 1,000 คอมเมนต์
ผมขอ 30,000 ไลค์แล้วกันโอเค
มาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณยูมากๆเลยนะคะที่มาถ่ายด้วยกันนะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม ครับผม
Subscribe คลิปอะไรกันด้วยครั้งหน้าจะทำอะไรต้องติดตามกันวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
เย้